เสียงชัดใช่ไหมครับ
พี่พาสวัสดีค่ะ
เสียงชัดเนาะ
เสียงชัดเจนค่ะนี่ฟังอยู่
เสียง
พี่พาสวัสดีค่ะ นี่
เสียงชัดเนาะ
เสียงชัดเจนค่ะ เอาไปเก็บนะนึกว่าไม่เอา <laughs> ตอนแรกก็จะไม่เอาแม่ปฏิเสธผู้ชายไม่ได้เดี๋ยวเขาเสียใจนะคะแอดกอกก็เลยบอกว่าฝากไว้ตรงเอ่อ
เอาตรงนี้ก่อน
ฝากไว้ตรงกล้วยพี่ทุก่อนนะคะ
ใช่
นี่ วันนี้นะคะพลายศักดิ์สุรินทร์กำลังทำหัตถการในช่วงเช้า เราวันวันนี้น่าจะไม่ได้เดินพี่นุกวันนี้ได้เดินไหมเนี่ยไม่ได้เดินปะ เดินอยู่หรอ เดินยัง อันนี้นวดก่อนอ่าอันนี้ตอนนี้เป็นการนวดแล้วก็ประคบร้อนก่อนโอ้ยมาดูเสื้อใกล้ๆสิเธอ
นี่เสื้อเสื้อ
อืมเสื้อหล่อมากแม่มาดูเห็นไหม ความสวยความหยางแม่ นี่พี่ศักดิ์สุรินทร์แล้วก็พี่นุกแม่
จากใครนะจากจากพี่จากคุณเลยนะ
แล้วก็จะเหมือนเป้ชนะใส่ปลอกแขนมาด้วยวันเนี้ย <laughs>
<laughs>
สวยงามแม่ค่ะ
อืมได้นะฮะ
ได้อยู่แม่ได้อยู่ค่ะพอดีตัว <laughs> วันนี้เขาใส่เสื้อหล่อทั้งคู่เลย เสื้อจากร้านรักสยามแม่เสื้อร้านรักสยามนะคะเดี๋ยวเราจะมาประมูลกันในวันเสาร์นี้นะคะทุกคนอย่าลืมเข้ามาประมูลกันเยอะๆนะสิ้นเดือนแล้วไหนอาทิตย์ที่แล้วใครบอกว่ายังไม่สิ้นเดือนเลยอยากให้ประมูลหลังสิ้นเดือนเอาละแม่เงินเดือนเข้าแล้วนะคะเงินเดือนข้าราชการเข้าแล้วนะคะ <laughs> มาประมูลเสื้อกันวันเสาร์นี้ เช้านี้ลำปางอากาศเย็นค่ะฝนตกตลอดทั้งคืนใช่แม่ฝนไม่หยุดเลยนะคะใครก็ได้ช่วยเอาพระพิรุณไปเก็บก่อนนะคะตอนนี้ ฉันกลัวน้ำท่วมมาก มีจับดูแม่ใช่เราต้องเนียนค่ะอย่าให้ผู้ชายรู้ว่าเราจะไปลวนลามเขานะคะเออเราต้องจับแบบเนียนๆไม่ให้เขารู้ตัวแม่นะคะ <laughs> เงินเดือนรัฐวิสาหกิจเข้าพรุ่งนี้ค่ะ นั่นของออปเข้าวันจันทร์วันสิ้นเดือนวันไหนคือเข้าวันนั้นเลยค่ะเข้าวันสิ้นเดือนพอดีอ่าสำหรับเงินเดือนของพวกเราชาวองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าวันสิ้นเดือนตกกับเสาร์อาทิตย์ก็จะออกวันศุกร์อ่าก็คือออกวันทำการสุดท้ายของเดือนแม่ อาทิตย์ที่แล้วต้องขอบพระคุณแม่ๆนะคะที่มาร่วมประมูลกันนะมีเสื้อลายน้องใบบุญกับแม่อุ้มผางเนาะมีเสื้อลายพี่ทุนะคะแล้วก็ เอ่อ อาทิตย์ที่แล้วมีใครอีกน่าจะซัมนี้อ่าแล้วก็ยังมีเสื้อของลายส้มจุกอยู่
สู้ยังแน่แล้ว
พี่ดูทำอะไรลูก
เนี่ยแน่ตาแล้ว
<laughs> เรียละอ้าปากแลบลิ้นคืออะไรอ่ะ อ้าปากแลบลิ้นคืออะไรอ่ะ
เอ้าเขาเสื้อละ
อ้าวเธอเสื้อไปไหน มื่นมื่นครับ
เอาเอา เสื้อเสื้อหายนู่นนะ
หนาวเหรอ มื่นไปไหนเสื้อไปไหนอะลูก <laughs> หนาวเหรอเช็ดตัวเหรอโอ้โห สมุทรปราการร้อนแต่ไม่ถึงกับไม่ถึงขั้นตับแตกค่ะปีนี้ฝนเยอะจริงทางเหนือต้องหนาวมากแน่ๆเลยสาธุแม่หนูรอหนาวมาหลายปีสมัยเด็กๆยายจะชอบบอกว่า เนี่ยถ้าหน้าฝนหน้าฝนเยอะๆแบบนี้นะเดี๋ยวตอนหนาวจะหนาวเยอะแล้วก็หนาวนานนะคะปีที่แล้วหนาวอยู่สองวัน <laughs> เสื้อกันหนาวยังไม่ได้ใส่เลยแม่ กำลังเริ่มรู้สึกเอ้าหมดหนาวแล้วนะคะ อ่า
เสื้อเทโด
เออ วันนี้อาจจะมีเสียงสวบสาบนิดนึงนะคะเพราะว่าไมค์อยู่ใต้เสื้อกันฝนนะคะ <laughs> พี่ก่อก็คือตากฝนนะทุกคนน่าเอ็นดูมากนะคะผู้ชายดิฉันนะคะ เมื่อเช้าทำการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบงงนะคะ <laughs> แบตก็จะเอ๊ะกลัวแบตหมดจะต้องเชื่อมโอ้โหหลายอย่างนะคะวันนี้เจ้าของกิจการไม่มานะคะพวกเราก็เป็นรักษาการแทนนะคะ
ชีพอุปกรณ์ที่มี
<laughs> ใช้อุปกรณ์ที่มีแม่พี่ก่อก็ประยุกต์สุดพลังแล้วนะ งงมากนะคะ ชอบหนาวมากๆรอค่ะเนาะทุกคนอยากให้หนาวใช่ไหม
เรียกเสื้อเทอะ เสื้อเทเอ้ย
นี่ความหล่อความหยั่งวันนี้นะคะ สวัสดีแอดค่ะเป็นกำลังใจให้ขอบพระคุณมากนะคะ อ๋อบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์เข้าวันนี้ใช่ไหมแม่
ก็เห็นเขาเข้ากันแล้วนะ
กับคนที่ไม่มีกับคนที่รายได้น้อยใช่ไหมอ่าเข้าวันนี้กทมเขตดอนเมืองครึ้มครึ้มค่ะเหมือนกินยา
อืม เอ๊ะซาบ อืมซาสมุนไพรอ่ะ
เออ
นกสมุนไพรกะ
ใช่ใช่ไอ้นั่นไงลูกประคบ
อ๋อ
อ่า ได้ประคบยังยัง
อยู่ไหนอะนกอยู่ไหนอะ
อืม
เอามาดูได้ก่อน
อุ้ยนี่เห็นแม่
อ๋อต้มอยู่
เห็นแม่เขาส่งรูปประคบอันใหญ่มาอันนี้อันอันใหม่ไหมอ่า
อ่า
ลูกประคบอันใหญ่มาแล้วจ้า
ดูได้เปล่า
ดูได้ไหมอะเธอมาทางนี้มาพี่กล่องมา
ดูได้ไหม
เราจะต้องเอาไปต้มเอาไปทำตรงไหน โอ้อันนี้มาจากไหนคะนี่ลองกอง
โอ้
โอ้อลังการมาก
ลองกอง
หมอสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ
หมอนี่ครับครบ
ไหนอันนี้คือลูกประคบใหญ่ใช่ไหมว้าวมาแล้วมีค่ะตามที่คุณหมอ
หอยหม้อสุกี้
request นะคะ
อ๋อนี่ไง
นี่ไงนี่ไงลูกประคบ
สุกยัง
แม่
นกจิ้มจิ้มเหรอ
หอมมากเลยทุกคน
<laughs> ต้มไก่
หอมมากเนาะดูตั้งประคบเนาะคุณหมอเนาะได้เป็นวงกว้างหน่อย
เด็ดเด็ด อืม
แม่
นี่
สวยงามนะคะทุกคน ฉันไปทำของเขาพังหรือเปล่า <laughs> นี่ เอาเดี๋ยว
โอ้สมุนไพร
นึ่งพร้อมสมุนไพรเลยเหรอคุณหมอ เออไก่โอสมุนไพรนะคะ อ่าคนพิการใช่ไหมแม่เข้าวันนี้ใช่ไหม ลูกประคบไซส์พี่ทุค่ะเออ special สุดๆนะคะ ความ วี วี ไอ พี ต่างๆนะคะ อ่าสำหรับกิจกรรมของพี่ทุนะคะเราก็จะเริ่ม ด้วยการอ่านวดก่อนนะคะ กระตุ้นไฟฟ้า
ดูดึงแขนมั้
แล้วก็ประคบร้อนนะคะเพื่อเป็นการลดการอักเสบแล้วก็ยืดกล้ามเนื้อนะคะให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นนะ
ดึงแขนเสื้อมั้ ขึ้นเหมือนเขาเนี่ย
อุ้ยผู้ชายเขาพับแขนเสื้อให้กันด้วยเหรอแม่
ดึงขึ้นมา
<laughs> เออ หลังจากที่พี่ทูนวดแล้วก็ประคบร้อนเสร็จนะคะเมื่อกล้ามเนื้อยืดเหยียดได้ดีแล้วนะคะก็จะทำการกายภาพด้วยการเดินข้ามสิ่งกีดขวางเอาเธอทำไมเธอมีเสื้อล่ะ
เออ โอ้ครับที่เลยกะ เอ้า เอ้า
ทำไมเธอมีเสื้อล่ะ
อือหือ
ลูกคบแห่งรักวะลูกประคบแห่งรักแม่แม่บอกโอ้โห ส่งมาด้วยความรักความหยั่งขอบพระคุณแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะที่ส่งลูกประคบมาตามที่คุณหมอร้องขอไปเนาะอยากได้ลูกประคบขนาดใหญ่นะเพราะว่าเวลาประคบเนี่ยจะได้เป็นบริเวณที่กว้างขึ้นนะคะนี่ <coughs> วี ไอ พี ฝุดๆเนาะแม่เนาะคนหล่อก็แบบนี้แหละนะคะใครๆก็พร้อมเปย์นะแม่เออเกิดมาหล่อก็โชคดีแบบนี้แหละนะคะ <laughs> พ่อปิวคือนั่งแบบประชิดติดลูกมากนะคะอยู่ใต้งวงไปเลยนะคะ
ชักพี่ปาน ดีสุดแล้ว
สมุนไพรให้พ่อๆไว้ใช้ด้วยนะคะจากบ้านฮักอ่าได้ค่ะเดี๋ยวช็อปป้าทำการจัดส่งให้นะแม่คือช็อปป้าช่วงนี้ก็ภารกิจวุ่นวือเนอร์เวิร์ดมากนะคะ
โอ้ย นะ
เดี๋ยวสายๆโอนค่าตกของ บี บี ให้นะคะได้ค่ะแจ้งเข้ามาในแฟนเพจได้เลยนะคะในแชทได้เลยดีใจจังลูกประคบใช้ได้จริงสมใจเนี่ยน่าจะมีลูกประคบตามมาอีกหลายหลายหลายที่อยู่นะแม่เห็นแม่แม่ส่งกันมาใหญ่เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยก็จะได้เก็บไปใช้ในระยะยาวเนาะ
โอ้ โอ้ ทำ หลายประคบอยู่
ประคบร้อนเสร็จแล้วนวดกระตุ้นไฟฟ้าเรียบร้อยก็จะทำการเดินข้ามสิ่งกีดขวางนะคะด้วยความคล่องแคล่วเออ
นก
เธอแหละเธอแหละ <laughs> เออพี่นกไปยืนใกล้แม่สิเออ <coughs> แม่ อ่าหลังจากที่เดินเสร็จนะคะพี่ทูก็จะกลับขึ้นมาทำหัตถการอีกรอบนึงเป็นการประคบเย็นนะ
ร้อย
เวลาที่นวดนะแม่จะเห็นได้ว่าพี่ทูอ่ะตาพริมมากเพราะว่ามันเพลินมันมีความสุขสบายนะคะสบายขานะคะ อ่า พอประคบเย็นเสร็จแล้วนะคะพี่ทูก็จะเดินไปพักผ่อนนะคะบริเวณคอกข้างๆกับน้องบารันแล้วก็แม่ใบตองนะคะ
อ้าปากติ๊กอะ
อ่าเป็นการให้เขาได้เดินเล่นนะโดยที่ไม่มีการผูกมัดใดๆแต่ส่วนใหญ่พี่ทูก็ไม่ค่อยเดินนะคะก็คือติดพ่อนะคะเพราะพ่ออยู่ตรงไหนพี่ทูก็อยู่ตรงนั้นแหละไม่ค่อยเดินนะคะ อ่าหลังจากที่ ผ่อนคลายอิริยาบถเนาะหลังจากการทำหัตถการที่โรงพยาบาลช้างเรียบร้อยแล้วนะคะปล่อยเดินอย่างอิสระจนถึงประมาณบ่ายสองโมงนะคะพี่ทูก็จะโชว์ตัวตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงสี่โมงเย็นเลยแม่ทุกวันนะคะถ้าพี่ควานไม่ลานะแต่ถ้าพี่ควานลาวันไหนก็จะแจ้งให้ทราบทางแฟนเพจนะคะพี่ทูก็จะไม่ได้ลงมาทำกิจกรรมด้านล่างเนาะ เมื่อวานฉันพยายามไปส่องพี่ทูมากเลยตอนไลฟ์เธอเธอเอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหม
อาบน้ำ
ส่องยังไงก็ไม่เห็นปีนต้นไม้สุดเมื่อวาน <laughs> บอกแสดงว่าน่าจะอยู่ชั้นลอยแล้วล่ะไม่น่าอยู่ชั้นบนนะคะ ถ้าอยู่ชั้นบนต้องเห็นนะคะ เนี่ยขอบคุณแม่ยอนกับแม่เล็กด้วยนะคะที่ช่วย คุณแม่คุณแม่คุณแม่ปิดปิดวางเลยเออปิดวางเลยเนาะ
ปิดปิดวางเลย
sorry นะคะคุณแม่ <laughs> sorry นะคะคุณแม่
แม่ดูไลฟ์ก่อนแม่
ลูกชายคุณแม่บอกหนูนะคะ <laughs> เออ
แม่โทรมา
บอกให้พี่รู้อยู่คอกบารานใบตองค่ะกระตุ้นให้เดินทุกนาทีใช่ไหมแม่
โอ้ขอบคุณมากพี่
แม่ใบตองอยู่เดินกี่โมง
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
<laughs> เธอจะกินเหรอมะเท่าอ่ะเธอไม่น่ากินนะ มะเท่าน้อยครวบแม่ฟังเสียงนะอ
กบ อุ้ยื
ม
นี่มันบะทบตีอยู่ในหน้าอ่ะปุ๊บ
มา เออบุบเออ
เอามันกันปะ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
แม่ดูสิเขาสองคนหล่อมากวันนี้ มือถือฉันไม่ว่างไม่งั้นฉันจะถ่ายรูปนะเนี่ยหล่อมาก
อันนี้ใช่ไหม รอมาก
มื่นไปให้แม่จับหน่อยเร็วอย่ายิงมื่นยิงเหลือเกินดูทำหน้าสิดูทำหน้า
ไป ไปพูดนะพูดนะ
ไปหาแม่เร็ว
อุ้มแล้วถ่ายรูปอุ้มแล้วถ่ายรูปหน่อย
เออถ่ายรูปหน่อย
ถ่าย ถ่ายนกไหมถ่ายนกด้วย
เออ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 ถ่ายรูปหน่อยจีโอ้โห
ถ่ายคู่ถ่ายคู่
โอ้โห น่าฮักแต่
ติ๊กติ๊กเราอะติ๊กเราอะ
<laughs> ตึงเกินไปอะ ใช่ค่ะวิ่งผ่านจอก็ดังแล้วแม่
พอใจเต้นตุ๊บตุ๊บลง
แก วิ่งกันนะอิด
นะฮักนะฮัก หมอนข้างพ่อปลิวนะคะพ่อปลิวบอกว่าเขาให้จับให้เล่นเพราะว่าไปนอนด้วยกันบ่อยโอ้ยวันนี้เขารู้สึกชอบพี่ก่อเป็นพิเศษวันนี้เออดูสิ มานี่หน่อยสิเออเธออย่าเอาสายไฟพี่ก่อไปไม่ได้นะลูก
เฮ้ ย
มันมืน มันมืนครับเย้ มันมืนครับ โอ้โหจะนั่งเก้าอี้เหรอเธอไปทำอะไรตรงนั้นเธอจะนั่งเก้าอี้เหรอเธอจะนั่งเก้าอี้เหรอ
โอ้ยนะ
อะไรอ่ะร้อนร้อนใช่ไหม
นก ห้อนแหละ
ร้องซะตกใจเลยนะคะ
อุ้ยอยู่อะ
คิดอยู่สองอย่างคือถ้าไม่ร้อนก็ไฟดูดอะค่ะมีอยู่สองอย่าง
น่าจะร้อนอ่ะ
<laughs> ร้อนค่ะร้อนนะคะ จะรักใครดีเนาะเนี่ยเห็นไหมแม่ ช้างก็น่ารักพี่ควานก็น่ารักน้องหมาก็น่ารักแอดมินก็น่ารัก
เสียงเสียง
เออ วันอังคารไม่ไลฟ์พี่ทูแล้วเหรอคะช่วงบ่ายๆอ๋อวันอังคารพี่ควานลาค่ะพี่ทูไม่ได้ลงมานะคะก็เลยไม่ได้ไลฟ์ให้ได้ดูกันอ่าเนื่องจากช่วงหลังอะค่ะคุณหมออยากจะให้การรักษาเป็นไปโดยตามแผนการของคุณหมอเนาะก็คืองดรบกวนพี่ทูนะคะโดยเฉพาะเวลาที่ควานมาไม่ครบเพราะว่าเวลาที่พี่ควานเหลือคนเดียวค่ะเขาจะต้องมีสมาธิจดจ่อกับการดูแลช้างถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปไลฟ์บนหลักมัดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณหมอก็เกรงว่าเดี๋ยวพี่ควานจะแบบไม่มีสมาธิไหมเพราะว่าเขาก็ต้องห่วงแอดมินด้วย <laughs> ห่วงสวัสดิภาพแอดมินด้วยนะคะเออ
แกล้งหมออยู่ แกล้งหมออะ
เธอแค้นอะไรหมออ่ะเธอ เออ
อะไรติดหน้าเอง
ขอบพระคุณสำหรับดวงดาวด้วยนะคะส่งมาให้กำลังใจพ่อปลิวพี่นุดูดูเขาเอางวงสะกิดพ่อเขาเมื่อกี้นะคะ
จิกลิงปอเหรอ
เออจักรจีพ่อสิลูก จี เอล ซี จี เอล
ก็ดมว่ะ
มี <laughs> มีการดมด้วย
หอมนะผมว่า
เออหอมหอมสมุนไพร
อืม
ปูเลยใช่ไหม
ไปเลยไปเลย
เลยไปไหนอ่ะ สถานการณ์น้ำท่วมที่ลำปางบริเวณใกล้เคียงเป็นยังไงบ้างคะโอ้แม่ ที่ใกล้เราเลยก็คือชุมชนบ้านแม่ตาน้อยนะคะที่ทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยกำลัง รับบริจาคสิ่งของเนาะเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วที่สำคัญนะตอนนี้ค่ะแม่พอน้ำลดล่ะชาวบ้านไม่มีอุปกรณ์ในการทำความสะอาดนะคะเพราะว่าไม้กวาดไม้ถูแปรงเปิงถังถึงปลิวไปกับสายน้ำหมดเลยแม่บางบ้านคือเตาแก๊สไปทั้งถังเลยนะคะ <laughs> ตู้ โต๊ะเตียงต่างไปกับกระแสน้ำแทบจะหมดเลยแม่ชาวบ้านน่าสงสารมากนะคะใครที่นำเครื่องอุปโภคบริโภคอาหารแห้งมาบริจาคแล้วถ้ามีอุปกรณ์ทำความสะอาดเนาะไม้กวาดทางมะพร้าวนะคะแปรงขัดด้ามยาวต่างๆด้ามสั้นกะละมังถังน้ำเอามาบริจาคได้เลยนะคะที่อาคารกัลยาณิวัฒนาการุณนะคะ ส่งสลิปเรียบร้อยค่ะแอดปอปอขอบพระคุณคุณวีวีมากนะคะนี่
เนี่ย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  เนี่ยจะไปนะจะไปนะ
ดูดูทำดูทำขาดูทำขา
จะไปนะ
หล่อนเกงขาหลังแบบจะไปอ่ะติด speed อ่ะ
ดูกามดู
ติด speed ขาหลัง
เอาเลย
<laughs> เตรียมสตาร์ท เตรียมสตาร์ท <laughs> เตรียมสตาร์ทตลกอ่ะ
เมื่อจะไปไหน
เออมื่นเตรียมสตาร์ทไปมีเรื่องพ่อ
เอาเลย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 
ดูขาหลังแน่เก่งแบบเตรียมพุ่งสุดตลกอ่ะ
Protect
ยะ
yes เขาเรียกว่าอะไรนะ
กาด
อากาศ
เออ
security guard
สักสุรินกาด
อืม protect protect สักสุรินอ่ะ
เออ โปรเทคที่คือสบู่เหรอ
protect
ที่ศูนย์ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะที่ศูนย์เราไม่ท่วมนะแม่อย่างมากก็มีน้ำอ่าห้วยแม่สันไหลผ่านนะคะช่วงสั้นๆอ่าน้ำก็จะไหลไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าเราเป็นพื้นที่เชิงเขาเนาะ
เดี๋ยวพัดลมเปิดต่อ
คุณหมอซานี้ใช่ไหมคะพี่ทูฟินมากใช่ค่ะ
ฟอนชุยเออ
คุณหมอวันนี้ทาลิปมาหรือเปล่านี่เห็นไหมมันต้องลดเอ
เออ เออ
อ สีลิปคือชนะเลิศไปเลยหนึ่ง คุณหมอทำให้โลกสดใสนะคะสวยงามดิฉันชอบมากนะคะคนเรามันต้องแต่งนงแต่งหน้าบ้างนะคะไม่แต่งหน้าเดี๋ยวเขาคิดว่าฮาโลวีนแม่ใกล้แล้วนะ
อ๋ออันนี้อันนี้เลนส์ซูมไม่มีนะพี่เนาะ
วันนี้เอฟเสื้อพ่อพ่อค่ะหล่อมากเห็นไหมแม่ลดไหม ในแบบนะคะเข้าที่ระว่างไปใช่ครูนะคะเมื่อกี้เห็นเลยนะคะขาหลังแบบเตรียมมากเตรียมพร้อม วันนี้หน้าจอแปลกๆนะคะขออภัยด้วยนะคะแม่
วันนี้เปลี่ยนเครื่องครับ
วันนี้เปลี่ยนเครื่องเอ่อโหลดแอปใหม่ต่อสายทุกอย่างใหม่หมด
ฮะ ประชุม
พี่จุ้ยประชุมค่ะวันนี้กระตุยก็หยุด กระตุยก็หยุด
ปล่อยให้ยุดบอกเตอร์
<laughs> พอคือได้ยูรองเตอร์เนาะ กระต่ายมาจนคนที่บ้านงงแล้วนะคะอยู่ในที่ทำงานมาโอ้คุณยาย
อันนี้อันนี้คือ
อะไรอะไรนะเดี๋ยวก่อนเด้อ
แต่จะบิดกล้องไปแต่ซุปลืมไปไม่มีเลนส์ซูม
<laughs>
ซูมแล้วแตกเลย
ซูมได้ซ้ำน้อยเออซูมได้ซ้ำน้อยซูมได้ไม่เยอะนะคะ
ใหญ่ได้ใจ
คุณหมอซานี้ไปอยู่กระบี่สอนแอดขนมเค้กแต่งหน้าด้วยนะคะจะได้โชว์หน้าในไลฟ์สักทีใช่ไหมแม่แอดขนมเค้กแม่ก็แม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปอปอหาเรื่องไปนี่ดีกว่ากระบี่ไปกระถินเออว่าแล้วเดี๋ยวต้องไปลงชื่อก่อนฉันจะไปไลฟ์ที่กระบี่แล้วฉันก็จะถ่ายแอดมินขนมเค้กให้แม่แม่ดู ปางตีตีย้ายช้างแล้วค่ะเห็นประกาศอยู่เมื่อเช้านะคะก็ขอให้ปางช้างทุกปางเลยแล้วก็มี ช้างตระกูลแสงของท่านพระครูด้วยนะคะที่อยู่บริเวณริมน้ำก็ขอให้
กาดกาด
ทั้งพี่ควานเจ้าหน้าที่ทุกท่านรวมถึงน้องช้างทุกเชือกนะคะปลอดภัยเนาะ
กาดสัสุริน
เมื่อเช้าเห็นเห็นคุณหนูนาแกก็ คอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงอยู่นะคะในเรื่องของการย้ายช้างนะแม่เพราะว่าน้ำมาเวลาเขามาเขามาแรงมาเร็วนะแม่เดี๋ยวจะเอาไม่ทันนะคะ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยยังไม่ท่วมนะแม่ เราไม่เคยน้ำท่วมนะคะเราอยู่ในพื้นที่เชิงเขาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาน้ำที่ไหลมาก็จะเออล้นนิดหน่อยแล้วก็ผ่านไปนะคะไหลผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ แอดมินสู้ๆนะคะทุ่มเทสุดๆขอบคุณค่ะแม่เก๋นะคะ <laughs> ระดับน้ำที่ศูนย์เป็นอย่างไรบ้างคะเป็นห่วงทั้งคนทั้งช้างเลยที่ศูนย์น้ำไม่ท่วมนะคะ
โอ้โหสั้นสั้นสั้น มันยังมาสั้นนะเนาะ
<coughs> เออเอ็นดูอ่ะ
เฮ้ยใจหน่อยใจหน่อย
บะมีหมูหัว
มันสั้นนะเนาะ
เออ สั่นลุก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 เลยแม่ ร่างกายอยากเจอการปะทะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ปะทะไม่ได้ลูกดูตัวเขาสิ แค่ความยาวขาเขาก็ชนะแล้วลูก
เอาเลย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 
องครักษ์พี่ทุคอยเฝ้าระวังป้อมหน้าใช่แม่แล้วคืออยากไปมากนะอยากไปจนสั่นอะแต่ไปไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่มีหมู่นะคะ
ถ้ามูมานี่ไปอ่ะนะ
ถ้า <coughs> มีหมู่นี่ไปแล้ว ล่นไปลุมเขาอะนะ <laughs> เสียงดังโทษอีเนาะ มื่นเอ้ยหนูจะปกป้องทูหรือปกป้องมื่นดีเนี่ยตัวเท่ามีอย่างจริงแม่ <laughs> ขามีจ้อยหนึ่งนะคะขามีอยู่สองนิ้วนะคะ เข้ามาก็เจอสุดหล่อเลยครับแน่เข้ามาทันพี่ทูนวดด้วยแน่เดี๋ยวหลังจากการนวดก็จะเป็นการเดินนะคะกายภาพบำบัดข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆแน่
พอนจิกกะลิงไง
จำวันวิ่งขาลอยได้ขำกันสุดๆวิ่งแหงไปหน่อยนะคะ บอดี้การ์ดตั้งการ์ดตลอดเวลาใช่แม่นะคะพร้อมรบนะคะ <coughs> วันนั้นน้องไส้กรอกจะวิ่ง จะวิ่งไล่นักวิ่งค่ะแต่ขาไม่ถึง <laughs> เอ็นดู แอดปอปออย่าประมาทมามื่นนะคะนางไล่คนเก่งเห่าดังไว้ก่อนจริงแม่นางเห่าดังจริงนี่กว่าจะมาเป็นมิตรเลิกเห่ากันนี่ก็พักใหญ่เลยนะแม่ก่อนหน้านี้ก็เห่าปอปอยิ่งกว่านะคะเจอกี่ครั้งก็เห่าแม่งงมากนะคะไม่รู้ว่าอีฉัน ไม่รู้ว่าเป็นคนแปลกหน้าหรือเป็นคนหน้าแปลกนะคะหมาเห่ายิ่งกว่านะคะ มื่นตัวแค่นี้ทำอะไรได้เออใช่ไหมแม่ นอนแล้วนะพี่ทูได้ดูไลฟ์สดแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วที่ต่างประเทศสองทุ่มแล้วคิดถึงนะคะอ๋อค่ะฝันดีนะคะนี่แม่แม่ที่ชมอยู่ต่างประเทศเนี่ยรอชมอยู่นะคะ มันมาแล้ว ใช่ ขาหลังคือแบบพร้อมดีด ดันตัวเองไปข้างหน้าไม่มีพวกค่ะก็เลยอยู่เงียบๆไว้ก่อน
ไปไป ไป ไป
เกรงสู้ <laughs> ดีใจค่ะขอให้ปลอดภัยตลอดไปนะคะขอบพระคุณมากค่ะหลายๆท่านทักมาแม่ว่าแบบที่นี่น้ำท่วมไหมไม่ท่วมนะคะไม่ท่วมแน่
ไปเลยไปเลย อ่าอย่ามายุ่งกับฉันนะอ่า เอาล่ะไปอู้อู้อู้
ใช้วิธีกระโดดไล่งับอย่างฮา <laughs> แอดปอปออนุญาตให้ไปอมยาได้ค่ะดูแปลกๆใช่ไหมแม่ เสียงยังไม่ค่อยมานะคะเพราะว่าวันนี้ไม่รู้ตัวเลยว่าจะได้มาไลฟ์แม่แอดเฟิร์นบอกเมื่อเช้าแน่ เป็นกำลังใจให้แอดเฟิร์นกันด้วยนะแม่ใกล้คลอดแล้วว้ายดิฉันตื่นเต้นมากนะคะ มามืดไล่นักวิ่งตอนแรกวิ่งมาอย่างแมนพอเจอมามืดไล่สาวแตกว่า <laughs> จริงเหรอแม่เขากรี๊ดเหรอ ก่อก็ยุเก่งมากเชียร์เก่ง <laughs> พี่ก่อเชียร์เชียร์ให้น้องเป็นนักสู้แม่นะคะ
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เห็นข่าวฟาร์มจระเข้ที่ลำพูนโอแม่ใช่ที่เจ้าของต้องยอมฆ่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใช่ไหมเอ็นดูมากนะคะแต่ก็ต้องชื่นชมเลยนะคะว่าเจ้าของฟาร์มจระเข้คือมีความรับผิดชอบต่อสังคมสูงมาก ยอมที่จะเสียผลประโยชน์ในฟาร์มตัวเองนะคะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้น้องจระเข้หลุดไปกับน้ำแล้วออกไปเจอชาวบ้านแม่อันนั้นจะฮากว่านะคะไม่ได้แม่นะคะชื่นชมมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าของธุรกิจทุกๆท่านเลยที่มีส่วนช่วยในการรับผิดชอบสังคมแล้วก็หลายๆที่ก็มีส่วนในการช่วยเหลือสังคมอย่างเช่นเจ้าของที่พักโรงแรมรีสอร์ทหลายๆที่นะคะก็จะเปิดให้กับกู้ภัยหรือว่าคนที่มาช่วยผู้ประสบภัยเข้าพักได้ฟรีเลยนะ หลายๆที่นะคะลองหาข้อมูลกันได้นะแม่นะ พอซูมถึงมารู้ว่ามามื่นยืนยืนอยู่แม่นะคะ
ยืนแล้วก็เก่ง
<laughs> ยืน ยืนแล้วก็เกรง
โอ้มามาใกล้แล้วโอ้
พี่ปิวเอิ้นหมอนะคะ
จะปุ่งมันเตี้ยมเตี้ยนั่น นั่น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 เอาเลย
เอาละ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 โอ้ไปละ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 
เอาละเอาเอา เอาเอา
มันกล้าหาญเนาะ
เอา
มันกล้าหาญเนาะ
เงียบนะไปเงียบมันนะ
เนอ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เอาละ
เอาเลยตัวใหญ่กว่าเลยตัวใหญ่กว่า
เอาละพวกมาแล้ว
เอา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 แล้ว
พวกมาแล้ว
เอาเอา
พวกมาแล้วเอาแล้ว
เอาเอาแล้วเอา
เออพวกมาแล้ว
เอาก็เอาเอาก็เอา
มื่นจัดการเออมื่นจัดการไป
เอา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  โอ้
ฮั่นเอาละ เออ
เขาเล่นได้อะไรเล่นได้
ตลก ไม่เขาห่วงบ้านเฉยๆห่วงบ้านเฉยๆ
ไม่นี่ว่าอยู่
เออ
แต่งงว่ามันกระโดดจากนี่ลงหลุมเหมือนเกี้ย
เออแน่นอนล่ะไข่กับสั้นนั่นแหละ โดนบนนี่นะ
เออโดดจากบนนี่ลง
อ๋อหมูด้วยกัน
แรงมาก
อืมหมูด้วยกัน
แล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่หันทึก
มีผักพวกเราเก่งมากนะคะ
อ่ากล้องอ๋อ
มาเมื่อหนูอย่าเปรี้ยวเยอะลูกตัวหนูอยู่ใต้ท้องเขาเลยนะ
อ่าอ่า
ที่ตอนที่ตุยเอากล้องไปวางแล้วตัวขลำทึกอะไอ้ตัว
หมามูของแท้
อ่า
เอ็นดูองครักษ์ขั้นทูตนะคะ
นี้แหละไอ้ดำๆเนี่ย
เอาละม้วนแน่นะคะ
มือมือกับเจ็บ
มื่นตัวเปิด มื่นเป็นตัวเปิด
เนี่ยตัวเนี้ยที่ยืนเอาไข่บังกล้องอ่ะ
อ๋อเอาไข่บัง
ไอ้ตัวดำนี่แหละไอ้ตัวนี้แหละ
เอาเอาไข่บังกล้อง
เออตัวนี้แหละเนี่ย
อยู่ดีๆก็อยากโชว์ไข่ให้แม่ๆดูนะคะเอาไข่มาบังกล้อง
นั่นแหละไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย
นี่ เมื่อนเอ้ยพอมีพวกเราวิ่งไล่กวดเชียวนะเออเหมือนคิดว่าตัวเองขายาวสองเมตรเลยแม่เมื่อกี้โดดลงจากข้างบนโรงพยาบาลแม่สูงมากนะคะ เออ โดดจากข้างบนนี่ลงพื้นแม่
ไปนู่นไหม ไปนู่นไหม
เออเราจะไปลานแสดงกันดีกว่า
ไปเอ่อบาลันไปตอนแล้วก็แสนหวาน
อ๋อไปไปลานใบตองเนาะไป เมื่อนตัวเปิดแม่เปรี้ยวกันยกหมู่แม่เปรี้ยวกันไปคณะ แก๊งบอดี้การ์ดเอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้พ่อทูได้นวดให้สบายตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูน้องแสนหวานแล้วก็
อ่าฮะ
บารันกับแม่ใบตองกันค่ะทุกคน
ไป
<laughs> แล้วนี่ไม่เห็นทำอะไรเขาเลย เห่าเฉย